สวัสดีครับดีเจแม
สวัสดีครับ
น
ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อเขื่อนเชี่ยวหลานแคมปิ้งนะฮะ
โอ้
เอ่อเป็นที่ที่ผู้จัดการฟรีเลสซีที่เรารู้จักกันตอนนี้มาอยู่ที่นี่มาดูแลแล้วก็จัดการบริหารทั้งหมดของรีสอร์ทที่นี่
ครับผม เออ ครับ
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะฮะด้านข้างเป็น
สวยสวยงามสวยงาม
น้ำแล้วก็เป็นที่พักแต่งสไตล์ loft แล้วก็แต่งสไตล์แบบ บ้านๆแถวเนี้ยสวย
อืม
สะอาดกว้างขวางมีที่เดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปมุมเยอะแยะเลยฮะ
การเดินทางเป็นไงบ้างครับมาสะดวกไหม
ก็สะดวกนะฮะมาตาม map ก็ถึงได้เลยครับผม
อ๋อแบบแม่นแม่นยำมากนะครับ
แม่นยำแม่นยำฮะ
ก็ระวังทางเลี้ยวนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันนะครับ
ใช่ใช่ไป
ไปกลับสามชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่าๆได้กุ้ยหลิน
สองชั่วโมงกว่า เดี๋ยวไปดูว่ากุ้ยหลินเมืองไทยเป็นยังไง
อ่านั่นแหละที่เราต้องการ
ครับผม ก็ตรงนี้ก็จะมีค่าอะไรนะค่าค่าลงเรือ ครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นพี่เจ้าของเรือนะครับนี่คนนี้นะฮะคนนี้ที่ที่จะพาเราทริปท่องเที่ยว
เออ
ตอนนี้เรากำลังจะ ไปลงเรือนะครับ คุณประสมพงศ์ครับ
ผมไม่ได้ชื่อปฐมพงศ์
คุณชื่อใคร
สอนรามเทพพิทักษ์
โอ้โห ถ้าพี่สอนรามผมก็เต่าสมชายแล้วครับ
ต้องมีจุดคัดกรองนะครับ
ครับ
กระทิง โก้กระทิง
ไม่ขาย อุ้ย ฮะ เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย ต้องทำไงนั่งพับเพียบเยี่ยวเหรอถึงจะเรียบร้อย
เข้าน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าสามชั่วโมงนะกว่าจะได้กลับมา
ไปไปเข้ากันอีกรอบไปกันเหนียวกันเหนียว
ครับ อันนี้เขาทำใหม่นะสวยมาก
ผมแย่ ผมแย่ผมแย่
จุดนี้สวยมากนะครับ แลนด์มาร์ค ลงครับลงครับ
พี่พี่อนันต์ต้องนั่งหน้าเพราะว่าพี่ถ่ายบล็อก
เออดีเจโก้ซิสเต็ม
ผมดีเจแก้มดิโต้ครับดำดีดำดูดดำเด้งได้ด้วยดึกดึกดูดดังรวบรวบเด้งดึงดึงเลย
เย้ เอ
เพื่อ
ยาวอ่ะ
มันยาว
พรุ่งนี้เจอกันในช่วงของดีเจอนันต์สัญจร
เอ๊
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
สปอนเซอร์เข้าไม่เท่าไหร่เจ้าของร้านฝากด่าไอ้ที่ผายลาจัง
ขอรูปนึงนะครับ
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
เก๋หัวร่อนดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่ง
เออหัวแกบังเลนกล้องกูดีที่ผาย อันนี้ดีเจอนันต์นะฮะ งอสวัสดีไม่ใช่สายัน เจ๊ คนพาเที่ยวนะครับ เจ๊ดาวเวียวฟ้าวมะพร้าวเฉาะ สนใจมาเที่ยวที่นี่โทรหาเจ๊ดาวได้นะ โทรมาโทรมาอย่าอย่าอย่าเฟซบุ๊กไม่ก็ตอบ
บอกให้พี่เขารีบ เปิดเรือเลยล่ะ
แวะแวะอะไรนะแพนางไพปะคะ
แพนำไพคืออะไรครับ
แพนางไพเป็นอ่าอุทยานอีกที่หนึ่งที่เป็นแพที่ว่าเขาไปพักอ่ะ
ไม่ไปไม่รู้จัก
<laughs> ไปดูก็ได้ครับแล้วแต่มันทางผ่านใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเค
let's go
มีอะไรกินไหมอ่ะ มีอะไรกินไหม
อุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
มีอะไรกินไหม เออ
เก๋จะหล่น
หันหน้าโบกไม้โบกมือหน่อย
ฮะ หิว
เร็ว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 พี่แมน
ถ้ามีก็ควรควรทำตรงแพนำไปจะมีแฟนมา
โบกไม้โบกมือ
เออไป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 
ไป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  ลุย
เออ
ถ้ามาในเนี้ยส่วนส่วนส่วนมากจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรกิน เพราะเนี่ยเขาสามเกลอเราจะเข้าทางเรื่องขอพรได้นะคะ
อะไรนะคะ
ขอพรขอพร
ขอพรที่ไหนอะคะ
ได้นะใครมาแล้วอ่ะ
ขอพรตรงไหนอะคะ
ขอให้การการเจริญรุ่งเรืองค้าขาย
นี่ไงเขาสามเกลือนี่แหละ
เขาบอกให้ขอพร
เงินทองไหลมาเทมา ที พี เอส แฟชั่นปังปังเพียง
อย่างข่าวเดือนหกเกก็ยังต้องงาน
เอ้ย
เขาให้ขอพร
หน้าตาคนตกงานครับ
ผมตกงานมาหกเดือนแล้ว โควิดเนี่ยสามเดือน ที่เหลือ ล้วนล้วน
โอเค ดีมาก
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ผมแย่ผมแย่
ผมแย่ผมแย่
ผมแย่มากเลยลุงผมแย่เลยลุงลุงไม่เห็นใจผมนี่
นี่คืออะไรคะ
กุ้ยหลินเมืองไทยอุทยานแห่งชาติเขาศกนะคะ
อืม
แพนางไพ
กิจกรรมหนึ่งนะครับที่มา ล่องเรือแล้วต้องต้องแวะที่นี่ก็คือ อ่าแพนางไผ่นะครับแล้วก็มาให้อาหารปลานะครับได้บุญด้วย เห็นปลาตัวใหญ่ๆสวยๆเยอะมากเลย
อันนี้ก็คือปลาอะไรคะ
ปลาตะเพียนหางแดงนะครับ
กุบุริ
<laughs> ไม่เกี่ยว
อังสุมาลิน ไม่ใช่ เขาคือใคร ไม่นาค
อ่า เชี่ยวหลานเชี่ยวหลานครับตอนนี้เรามาที่เกาะ
เกาะไม่ใช่เขาเรียกควนคางคก
ครัวคางคก
ใช่ไหมผมพูดถูกไหม
ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครัวคางคกอ๋อเป็นที่เปิดใหม่นะครับซึ่งเพิ่งเปิดได้ไม่นาน เดี๋ยวถามผู้รู้ก่อน
เราก็มาซะแล้ว
<laughs> แต่เราก็มากันแล้วนะครับ
เขาก็จะปิดหลังจากเรากลับนี่แหละ
มาดูว่าเป็นอะไรยังไง ทางขึ้นยังเป็นดินเป็นหินกันอยู่นะครับยัง ยังไม่โขดหินอยู่
พ่อมันฝังอยู่ตรงนั้นมั้ง
ไม่ได้ พี พีเอสเหนียวลื่นได้นะเนี่ย
เห็นบอกว่า วิวที่นี่สามร้อยหกสิบองศานะครับอยู่ตรงกลางของ เขื่อน
พี พี เอส เขาเหนียวจริงๆเลยนะเนี่ยโหไม่งั้นตกเขาแล้วเนี่ย
เออเชี่ยวหลานเหรอ
ตามสบายเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ เหนื่อยจิบให้
เหนื่อยใช่ไหมเหลืออะไร
ได้เลยว่าเป็นควนคางคก
ไหน
แล้วก็เนี่ยค่ะ
แล้วขึ้นไปถ่ายตรงไหน
คลวน
เนี่ยค่ะตามมุมได้เลยค่ะ
คลวนคางคกนะครับคลวนคางคกไม่ใช่ครัวคางคก
ไม่ แล้วกูอยู่บนนี้ควรนอน
ไม่ใช่ควนคลางคือควนคางคก
คลวนคางคก
เนี่ยค่ะวิวด้วย
อ่ะถามผู้รู้หน่อย
หนูไม่รู้
ที่นี่เขาเรียกควนควนคางคกหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็
ประวัติประวัติของที่นี่นะครับ มัน มันเกิดจากผัวเมียคู่หนึ่ง
เกาะเชี่ยวหลาน
เกาะเชี่ยวหลาน
ใช่ค่ะ
เพิ่งเปิดมาไม่นาน
เป็น เพิ่งเปิดมายังไม่ได้ปียังไม่ได้ประมาณหกเดือนเนี่ยมั้ง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เปิดให้ให้ให้คนขึ้นมาบนเกาะได้ปกติก็
ใช่ค่ะ จะไม่มี จะไม่มีที่พักจะมีส่วนมากจะกางเต็นท์
อ๋อครับ
ค่ะจะเป็นกางเต็นท์ถ้าส่วนมาก
ต่างชาติก็ชอบมากเลย
ชอบมากคนไทยที่เป็นแนวกางเต็นท์ก็จะชอบมาก
อืม ครับ
เนี่ยค่ะลองถ่ายได้บริเวณจะเป็นกางเต็นท์แล้วก็มีเต็นท์บริการ มีค่าอุทยานท่านละยี่สิบบาท
โอ้ก็ไม่แพงนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ผมผมรู้ผมรู้ประวัติที่นี่ผมรู้ประวัติที่นี่
ไปถ่ายบรรยากาศ เอามาให้ดู <laughs> วิวสวยมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ตอนแรกว่าจะล่องเรือกลับฝั่งเลย แต่ว่าโชคดีมากที่เราตัดสินใจขึ้นมาถ่ายเอาภาพเอาวิวนะฮะ
ควรคางคก
ถ้ามาเชี่ยวหลานต้องอย่าลืมครับ แวะ
ควนคางคก
ควนคางคก
ควรคาง
<laughs> ควรนอนนั่นแหละ มากางเต็นท์นอนนะครับ ที่นี่ไม่มีไม่มีกระต๊อบให้
ไม่ดีอย่างร้องดังไม่ได้นะครับ
<laughs>
นั่นแหละ
สายชิลสายชิล
คือแบบเนี่ย
ชอบแบบสมถะนะครับ มาเที่ยวแบบ backpack นะฮะ เหมาะมาก
สัญญาณจะเงียบ
จบทริป เชี่ยวหลานครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อนันต์สัญจร ตัวเฮียทัวร์